สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่องสืบลับฉบับ KamonohashiRon ตอนที่สิบสองค่ะ ก็สำหรับตอนที่แล้วนะคะก็ เหมือนข้ามไปที่ทางฝั่งของคาวาเซมิหน่อยเนาะก็หลังจากมี อาการทรามาเรื่องยามาเนะไปเนาะก็ทำให้เขาแบบ สูญเสียแบบ skill <laughs> สูญเสียแบบความสามารถศักยภาพในความตายเหี่ยวของเขาไปเนาะแต่สุดท้ายแล้วก็ได้รอนของเรานะคะอะไรนะคาโมเซมิ <laughs> คาโมเซมิสายตาสั้นอะไรสักอย่าง มาช่วยกระตุ้นสัญชาตญาณตายเหี่ยวของคาวาเซมิกลับขึ้นมานะแม้ว่า <coughs> วิธีการก็จะดูแบบ เหมือนจะแปลกๆอยู่บ้างนิดหน่อยเนาะแต่ก็ถือว่าแบบดึงสัญชาตญาณเขาออกมาได้จนกลายกลับมาเป็นคาวาเซมิตาเหี่ยวเหมือนเดิมเนาะก็ สำหรับรุ่นพี่อามามิยะนะคะก็คู่แข่งกลับมาอาการปกติแล้วค่ะ <laughs> มาชิงตำแหน่งอธิบดีกันเหมือนเดิมนะคะ <laughs> แล้วก็ตอนท้ายเนาะมีเรื่องของ รอนที่เขาก็ไปหาหมอ เอาจริงๆเราแบบด้วยความที่มันก็ยังไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่รอนเป็นน่ะมันเกิดจากอะไรมันเป็นได้ยังไงอะแต่เราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะ เกี่ยวกับเรื่องของเส้นประสาทหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบโอ้จะถึงขั้นแบบ แบบสามารถหาหมอรักษาได้อะไรแบบนั้นน่ะ เออถึงเราจะไม่รู้ว่ามัน เป็นไปได้ยังไงก็เหอะ แล้วก็ตอนท้ายที่เขาบอกโตโต้ไปเนาะว่า หมอเฉพาะทางที่เขาไปหาเนี่ยบอกว่ามันบรรเทาได้แต่ ดูจากหน้ารอนแล้วเราว่าไม่น่าจะใช่เลย <laughs> คือหน้าหน้าดูแบบ อึมครึมแปลกๆคือแบบน่าจะพูดให้โตโต้สบายใจเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่น่าจะรักษาได้หรือเปล่า เนาะ ก็สำหรับตอนนี้ก็ต้องมาดูกันว่าจะเกี่ยวกับอะไรคือมันก็ใกล้จบแล้วเนาะ มีซีซั่น เอ่อมันมี <laughs> มันมีซีตอนนี้มันเป็นซีซั่นแรกแล้วมันก็ต้องมีซีซั่นสองอีกก็ ตอนนี้ก็เราคิดว่ามันน่าจะแบบอาจจะยังไม่มีประเด็นอะไรใหญ่ๆมากนักแต่ก็อาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่ม เอ็ม เพิ่มเติมไหมหรือจะแบบ อาจจะแบบมีการแบบ ไปที่แบบเป็นเรื่องราวที่ไปโผล่ที่ตัวละครนู่นนี่นั่นที่แบบ อารมณ์เหมือนแบบ recap เกี่ยวกับตัวละคร แบบให้หายคิดถึงก่อนจบซีซั่น <laughs> เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it
シロンか？ああ、仕事が終わって帰るとこだよ。どうした？へへ。
สปิด
そりゃ忘れっこないよ。シュピようだが。
กลับมาแล้วเลย ตามหาครอบครัว
確か行方不明の家族を探してほしいだっけ？
べきだと思うかい？そりゃあ捜査の手伝いをしてもらってるし、やらなきゃ。トトならそう言うと思ったよ。
มีเวลาก็ทำก็ได้ คือมันก็เป็นเรื่องของคนหายใช่ป่ะมันก็
本人にもやるべきだと言
มันอาจจะไม่เกี่ยวกับว่าเป็นครอบครัวใคร
今君を追跡中だ。え、俺を追跡って。
What?
ごめん、トトト、盗聴もしてる。
สูงไปไหมเอ๊ะ
投げ
แล้วแอบฟังอยู่ด้วย
君の心が
โอ้พบเห็นชื่อนักร้อง <laughs> คนเดียวกันบูล็อกเมื่อกี้ดีกว่าคือความจริงก็เห็นแต่จำไม่ได้ไงเห็นลายทีแล้วแต่จำไม่ได้โอ้โห
お邪魔します。まだ途中だけどね。これなら僕とトト以外に依頼人
หรูหราทีเดียว ฮะ
依頼人が
รับลูกค้าเรื่องเหรอเดี๋ยวนี้
シュピッツだ。え？
เอ๊ะ
なんか今日元気ない？
อันนี้คือเขาก็ต้องแบบปิดความลับกับทางบลูตลอดเลยป่าวะว่าแบบเออเขาแบบยังติดต่อกับรอน
交換条件を出したからおじけづいているのさ。ええ。交換条件？ブルーば
คือแบบทั้งโกหกเรื่องที่แบบ
すぐに家族の捜索を開始するという提案。
รอนสืบคดีแล้วก็ <laughs> มีการแบบติดต่อกันเป็นการส่วนตัวช่วยงานกันอยู่
あの事件。スコットランドヤードが有する事件ファイルならすでに手に入れ
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดที่โรงเรียนบลูอะ
たんだ。
แต่ทำไม
何者かによって。
สกอตแลนด์ยาร์ดถึงมี
そんなものどうやって。
ข้อมูลตรงนี้ด้วยมีแฟ้มนี้อะเข้าใจป่ะ
そこはどうでもが欠けていることだ。
เพราะมันแบบกลุ่มเอ็มมันมีส่วนเกี่ยวข้อง
あの事件の捜査はブルーと警察の合同で行う
แล้วบลูรู้เรื่องด้วยไหมเนี่ย แบบมีไส้ศึกของกลุ่มเอ็มอยู่ในบลูป่ะ
ファイルがあるはずだ。つまりシュピッツにはその欠けのない完璧なファイルをたいのさ。モク先生が僕の犯人を殺す病は何可能性があると心当たりがあるんだ。血の実習事件で怪
โอเคมันก็อาจจะใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ก็ได้แต่ว่า
我ないさんじかんだ。しかもその記録はファイルから抜かれている。
มันจะเกี่ยวกับ เส้นประสาทเหรอมันหรือหรือต่อให้เกี่ยวมันก็น่าจะแบบอาจจะแบบ
何が起きたのか分かれば対処法が見つかるかもしれない。
ซับซ้อนมาก
何より
ๆเออใช่เพราะว่ามอริอาตี้เขาเป็นหมอหรือเปล่าวะเอ้ยไม่ใช่สิเขาสอนคณิตศาสตร์
あった敵の正体が見えてくるはずだ。
<laughs> อันนี้คืออ้างอิงจากอนิเมะนะ
くれると約束してくれれば君の家族を探そうと言ってるんだ、シュピッツ。ファイルなんて関係なく家族の捜索すればいいじゃないか。
<laughs> เออมันเป็นเรื่องของการตามหาคนหายอ่ะ
低いボランティアじゃないんだぞ。それでもやるべきだ。
ไม่แต่ก็ไม่ก็ไม่ถึงกับต้องให้เขาแบบเอามาให้ก่อนก็ได้ไง
俺たちに協力してくれてる仲間だろ。
ก็ช่วยก่อนก็ได้
ありがとう、トトト。ためらっていた自分が恥ずかしいぜ。え？
で答えるのが筋だ。そんなつもりで言ったんじゃ。出たらファイルを取ってくる。そこまで言うんならまあ。普通要所要所で軽いよね。そうと決まれば出発だ。
ต่อให้รอนจะหลอกใช้เดี๋ยวก็ต้องโดนโตโต้ไซโค
と、そんな簡単にヨーロッパとか行けないって。いや、山梨。いい。
แมว จะนอน จะได้เห็นตอนแมวตื่นมาไหมเนี่ย
俺の兄貴は世界中の民
คือหาครอบครัวนี้ต้องหาใครมั่งเนี่ย
矢田村にも研究のために何度か来てたんだ。俺はちょうど学校が休みで兄貴についてきてたんだ。じゃあその時。
มันนานมากเลยนะ แล้วทำไมถึงหาไม่เจอมันนานอยู่นะเขาไม่ได้ตายแล้วใช่ไหม เอ้ยยา
蛇だ、白い。
นางพญางูขาว
こっちだ。滝か。すごいな。
งูเมื่อกี้หรือเปล่า
何してんだろう。あれは祠だな。
เย้ย
誰だ。すまねえな。
เออ ลื่นลื่นแรงไปไหม
危ないじゃないか。
これ以上進むんなら気をつけてくれよ。
อะไรเนี่ยมาขู่เฉยๆเหรอ
矢田村だよ。この村で兄貴が消えたんだ。反対だ。矢田神様が黙ってまた消されるぞ。
เออ
なんか揉めてる。いや。
หมู่บ้านในหมอกอย่างนี้อ่ะ
たちは。
村長どうも久しぶりです。
おお、そうじゃ、シュピッツ君。
今日は友人を連れてきたんですよ。ところで村長、これは何の騒ぎだい？
お恥ずかしいところ、どこぞのよそ者が村全体の立ち退きを要求しておるんですわ。
の悪い。私はお国の代理ですぞ。
มันก็หมายถึงคนนอกหมู่บ้านไง
ヤダ神様。
แต่เรื่องเทพเจ้านี่อาจจะแบบนิดนึง
夜の蛇の神と書いてや
นะเมื่อกี้
守ってきたと言い伝えられる蛇神なんだ。
へえ。
科学者の室井というものだ。この村にヤダ神を調べに来ているんだ。このダム騒ぎでそれどころじゃなくてね。
つくんじゃ皆の衆。測量なんてさせたらダムの底だよ。やれやれ。
ถ้าจะจมมันก็คงแบบอยู่ที่การสร้างมากกว่าไม่ได้อยู่ที่เทพเจ้า
彼らにはヤダ神信仰ばかりではなくマナーを教えて。では作業は明日からだ。妨害すれば訴えますから、そのおつもり。
แบบสร้างไม่ดี ดูไม่น่าไว้ใจ
やめんか。ええから散れ散れ。
あ、あの村長、俺も兄貴の消えたこの
持ちはわしも同じじゃ。じゃが相手がお国ではな。そうじゃ、今晩はお主らも泊まっていくのじゃろう。
宿泊小屋を借りていいかな。
宿泊小屋にはさっきの役人が泊まるんじゃ。来なさい。
โอ้สิทธิพิเศษยิ่งกว่า
いやー、すごい不意打ち。
はっはっは、この雨を矢田神様のご立腹と言ってな。
เดี๋ยวน้ำท่วมขึ้นมาก็โอ้เทพเจ้าโกรธอีก
お上がんなさい。
お邪魔し。
なんでここに。
ああ、さっき滝にいたでしょ。知り合い？
รู้จักกันด้วยเหรอ
ああ。
อ๋อ
スピッツ
ตอนเจอเมื่อกี้ก็ไม่เห็นพูดอะไร
今日
そう、ゆっくりしていって。
これが兄貴。俺と一緒に村の人たちにヤダ神の伝承を聞いて回った時ってすぐ寝たんだ。で、翌朝目を覚ますと兄貴の
โดนลักพาตัวหรือเปล่า
だと思って探したけど
โดนแบบลักตัวไปฆ่า
見つからなかった。村の人たちに聞いて回ったけど誰も見てないって言うんだ。すぐに人にも手伝ってもらって山の中まで探したけど村を出た形跡もなく。
มันต้องล่องลอยแบบไหน
まるで神隠しだね。ところでロン
ไม่ใช่ผีอะแต่คน
豆腐と漬物と山菜。
覆い隠す黒いい、一口でガバッといくんだ。
เยิ้มใช่
雨が上がってる。せっかく村長が川沿いの部屋を
อีกคนจากรัฐบาลโดนฆ่าตายป่าวะ
と景色は微妙だな。俺が役人が泊まってる宿泊小屋。
เย้ยอะ
どうした？なんだありゃ。大丈夫か？じっといや。
งูปลอมเปล่าวะ
ちょっと出てきます。
หรือไม่ก็มีใครแบบจับเอามาปล่อยอ่ะมันก็เลยคงแค่แบบเห็นเหยื่อมันก็กินเฉยๆอ่ะ
ここに一つだけだよ。待つんだ。失礼するよ。
เอ๊ะ
誰もいない。トイレもガロだぜ。
แล้วตรงตรงที่ งูเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ
消えた。
เออ หายไปอย่างนี้เลยอ่ะ มันเป็นภาพลวงหรือเปล่า อ่ะ
外れの滝壺の中で役人の変死体が発見された。あざを残して。
คือเหมือนแบบเอาตัวเอาศพไปฆ่าตั้งนานแล้วแต่ว่า ตรงที่พวกโตโต้เห็นคือมันเป็นภาพลวงอ่ะ
被害者の
แต่ไม่ใช่ภาพจริง
ことらしい。首には縄で締めたような跡があるけど、
แล้วตายตอนตกลงไปแอ่งน้ำ
凶器は見つかっていない
หัวกระแทก
からね。確かに首のあざは
หัวลอยเหมือนยางรถเลย
分かれとる。
<laughs> ยางแบบล้อจักรยาน
神様じゃ。八神様が小屋から役人を連れ去ったんじゃ。
でも八咫神様は密室から消えたことになりますよ。
神様にできることがある。
แล้วทำไมเทพเจ้าจะต้องทำแบบนั้นด้วย
おじいちゃん、何回は滝に入れない大きさじゃないの。
事情が事情だから許可したんじゃ。
แต่นี่คือ มันก็ยังเจอศพแต่อย่างพี่ชายสปิทเนี่ยมันหายไปไหนก็ไม่รู้
いや、施設も探偵になったし、隣の方も東京の。
刑事さん。
彼は一色刑事といって知る人ぞ知る名。
ああ、そうですか。あの方。
อ่า
彼は
ชื่ออะไรดีล่ะรอบนี้
ロン君は本草紙集めてんのさ。
昨日この滝の中腹で何をしていたんだい？
この祠でヤダ神様。この滝は村を守っていただいたお礼として
เฮ้ยพวกถือกวาดเมื่อกี้เมื่อวานนี่ใคร
村人のみが。
คนในหมู่บ้านเหรอ
君たちは本当にヤダ神様。
ってことをいるに決まってます。今まで同様、これからもずっと。
そうじゃ、役そうじゃろなあ。
เหมือนบังคับให้ตัวเองเชื่อว่ามีไงไม่รู้นะ
襲われるかと思ったよ。土着して時に集団催眠の様相を呈するが、まさにそんな感じだったね。
ต้อง
ここまで狂信的たらしめているんだろう。
มันก็ต้องเกิดแบบการแบบ
あ、
แบบโผล่มาจากไหนวะเนี่ย
あなたは民族学者の。
มันก็เกิดจากการแบบแบบพูด
室井です。ほら、部外者は滝に入れないので気になって。殺されたって噂は本当ですか？
กล่อม บ่อยๆ
ヤダ神様かは分かりませんが。
やっぱり。私は地方に伝わ別だ。今も息づく生ける伝説という点でね。未だに消失のダム開発の計画はじゅうごねんまえにもあったんです。だしまった。
ฮะเราว่า
君の兄もじゅういちねんまえここで。
คนนั่นแหละทำเหอะ
ああ。
実際この村にいると
ถึงมันจะดูแบบ
ヤダ神様の力を。私は以前この山で転倒し気を失ったことがある。だが気がつくとさ。
เอ๊ะ มันจะเกี่ยวกับเทพเจ้าหรอวะ
本当ですか？
正直最近私この村への移住を考えているぐらいだ。
เออ
室井君、何をしていた？
私を疑うのか。
น่าจะเกิดจากการที่แบบ
ヤダ神様を祀った神
เหมือนโดนแบบเหมือนมันแบบ
あるぜ。でっかい蛇の抜け殻があるんだ。
資料館としての価値も高いんだ。
へえ。
資料館でね、仕方なく泊めてもらっている鈴木さんの家に帰ったよ。
คือตามธรรมชาติก็คงมีงูนั่นแหละแบบเป็นงูที่แบบอาศัยอยู่แถบนี้อะไรเงี้ย
どうした？いや、こって。
แต่ว่ามันก็
じゃあ一度状況を整理してみよう。
แต่มันก็น่าจะเป็นฝีมือคนทำอ่ะ
家から宿泊小屋を見ると、
โคตรสยองเลย
蛇に巻かれた人の姿が見えた。
ภาพจริงหรือเปล่า
うちは雨でぬかるんでいたが足跡はなく、
ไม่เราตรงที่มานี่มันคือจุดเดียวกับตรงที่มองเห็นจากอีกฝั่งนึงหรอ
宿泊小屋の窓には。つまり誰も出入りしていない。
แสดงว่าตอนมาถึงหน้าบ้านหน้ากระท่อมมันก็ไม่เห็นงูแล้วเหรอ
小屋に踏み込んだ時だけど部屋には誰もいなかった。あの音は何だったと思う？ヤダ神がテレポーテーションした音。
เออ ไม่ไม่น่าใช่
その好きだよ。でも残念ながら本物には会ったことがない。犯人がいる可能性があると。もちろんひゃくパーセントとは言わない。
เสียงคนหนีออกไป
お待たせしました。
ประตูลับเหรอ
この部屋でヤタガミ、一体どうやって消えたんだ？あ、どこかに隠し部屋があるとか。
調べましたが、天井裏には埃が溜まったままで、人が上がった
ตามกำแพงตามพื้น
ので外れません。畳も全てひっくり返しましたが、隠れる場所はありません。
そうですか。
ただ一つ手がかりが落ちておりました。
เอ้ยยะ
ここにあったのか。昨日加えて
ฮะ
だ。
เหรอ
ああ、
ข้ามไม่ได้วะ
おっしゃって。すみ。
そうでしたか。となると他に手がかりはあり。
อืม
いや、兄貴もきっと
แต่อาการอีผู้ใหญ่บ้านกับหลานเมื่อกี้มันแปลกๆอยู่นะ
が相手じゃ太刀打ちでき。
บางทีไอ้เรื่องความเชื่องมงายพวกนี้บางทีแบบผู้ใหญ่บ้านก็ตัวดีเหมือนกันนะ
才能がある。
แบบทำเหมือนตัวเองเป็นคนดีแต่จริงๆก็แบบแอบไซโคคนในหมู่บ้านอะ
いい友達を見つけて正し期待してるぞ。
なんでだよ。どうしたスピッツ。ヤダ神だ。え？
อะไรอีกล่ะ ทะลุไปออกแม่น้ำเหรอ
君たちが来た時。
なので、あの位置の通りです。
一色刑事は。解けたんだな。
によって作られる。
เอาจริงคดีนี้เหมือนจะไม่ใหญ่แต่ก็ดูมีประเด็นอยู่นะ <laughs> ประเด็นก็คือต้องต่อตอนหน้าด้วยนะคะ ก็คือเดี๋ยวคือเราอะเรารู้สึกว่าแบบ คือมันไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะแต่ว่า พอมันดูแบบด้วยสภาพแวดล้อมอะไรหลายๆอย่างของหมู่บ้านของสถานที่นั้นนะคือมันรู้สึกได้เลยว่าแบบ ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นะตอนนี้มันคือคนทำอะ คือโอเคเทพเจ้าอาจจะมีมันเรายิ่งพอเป็นลักษณะนี้แบบอย่างที่เราบอกว่ามันอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีงูขาวอาศัยอยู่อยู่แล้วมันก็แบบอารมณ์งูเจ้าที่อ่ะมันก็เกิดเป็นแบบเออความเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าประจำพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม มันก็โอเคเป็นความเชื่อที่สืบทอด กันมาเรื่อยๆแต่แต่พอณเหตุการณ์ปัจจุบันเนี้ยด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านที่ผ่านๆมาอะไรเงี้ย คือว่ามัน ก็คือมันรู้สึกได้ว่ามันเป็นคนทำ คือแบบ อย่างที่เราบอกว่าบางทีไอ้เหตุการณ์เคสลักษณะนี้บางทีแบบผู้ใหญ่บ้านอะตัวดี คือเราก็ไม่ได้อยากจะไม่ได้ไม่ได้อยากสงสัยเขานะแต่ว่า มันมีจังหวะนั้นที่แบบมันพฤติกรรมเขาดูแปลกๆเออแบบสีหน้าอะไรเงี้ยกับหลานเขาด้วยอย่างหลานเขาก็ดูเหมือนเหมือนบังคับให้ตัวเองต้องเชื่ออย่างเงี้ยไม่รู้อะเออ แล้วคือแบบ เออแล้วคือพฤติกรรมของคนในว่ามันก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบมันถูกพูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอะไรเงี้ยจนมันเกิดเป็นแบบ ความแบบ เออแบบมันเกิดเป็นความแบบงมงายที่แบบ เออมันเกิดความงมงายแบบคลั่งอ่ะ เออ แล้วคือยิ่งแบบ คือเหมือนกับว่า คือไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือไม่แต่คือคนที่เริ่มมันก็จะเป็นลักษณะที่แบบเออเหมือนเป็นคนที่ทำให้ตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็แบบ เออมาพูดในเชิงว่ามันเป็นแบบฝีมือเทพเจ้าคนชาวคนในหมู่บ้านก็เริ่มเชื่ออะไรเงี้ยจากที่แบบปกติมันก็เป็นความเชื่อภายในหมู่บ้านอยู่แล้วเงี้ย คนก็เริ่มเชื่อเฮ้ยแบบนี่มันเกิดอย่างนี้จริงๆด้วยเกิดอย่างนั้นจริงๆด้วยเป็นฝีมือเทพเจ้าจริงๆอะไรเงี้ย แต่ประเด็นคือ พี่ชายสปีคคือเขาหายตัวไปเลยไง ไม่เจออะไรเลยแม้กระทั่งต่อให้ตายแล้วก็ไม่เจอศพเงี้ย อืม ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่ไหมแต่ถ้ายังมีชีวิตเออเออถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนจะไปแบบ หลบซ่อนอยู่ที่ไหนได้เหรอหรือถ้าตายแล้วมันก็คงเหลือแต่กระดูกแล้วเลย ก็อาจจะต้องไปหากระดูก เออแต่คือแบบ คือเราว่า แต่อย่างที่ได้บอกแล้วว่าตัวไอ้เจ้าหน้าที่รัฐอันน่าจะตายตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วหรือก็คือตายที่ตรงแม่น้ำนั่นแหละ แต่ไอ้ตรงภาพที่พวกรอนเห็นมันอาจจะเป็นแบบเหมือนภาพลวงตาอะไรสักอย่างที่แบบไม่ใช่ภาพจริง อืมเป็นภาพแต่มันก็แบบมันเป็นงูแล้วก็มีหน้าของไอ้เจ้าหน้าที่รัฐอยู่ตรงกลางด้วยใช่ไหม อืมแต่มันเป็นภาพไงภาพวาดเหรอ ว่าเป็นลักษณะเป็นลักษณะงูรัดด้วยนะงูรัดแล้วก็หัวกระแทก หิน แต่มันแบบไม่ได้เป็นลักษณะว่าไปฉกหรือกินหรืออะไรแบบนั้นรัดอย่างเดียว แล้วเอาจริงรอยแล้วว่างูที่เห็นมันก็ดูใหญ่อยู่นะแต่รอยที่คอแล้วว่ามันเล็กเกินไป คืองูใหญ่ขนาดสามารถแบบไอ้ที่รอนพวกรอนพวกโตโต้เห็นจากฝั่งตรงข้ามอ่ะมันดูแบบใหญ่มากแบบ แบบช่วง ลำตัวงูแบบจนแบบ ขึ้นมาแบบหัวแบบใหญ่กว่าหัวคนอีกมั้งอ่ะ แต่แบบรอยที่คอมีอยู่แค่นั้นอ่ะ นี่คืออกเหมือนล้อรถจักรยาน หรือไม่ก็แบบ นั่นแหละก็อาจจะเป็นแบบฝีมือแบบอาจจะไม่เชิงว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านทำแต่ก็นั่นแหละแบบคนในหมู่บ้านก็จะมีคนที่รู้เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่บางคนอะไรเงี้ย แล้วไอ้พวกที่แบบถือกวานมาแล้วแบบก็ยังมาจะโดน โตโต้ตอนแรกนี่เขาเป็นคนในหมู่บ้านเลยเปล่าวะเป็นคนที่พวกแบบมายืนเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวอยู่ด้วยหรือเปล่าวะจำหน้าไม่ได้ เอออาจจะแบบเป็นคนแบบ ที่ผู้ใหญ่บ้าน จ้างไว้แบบแอบอาศัยอยู่ตรงไหนหรือเปล่า <laughs> ก็จะโยนความผิดให้ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> แบบมันน่าสงสัยอ่ะเออ พอแล้วก็ประเด็นเรื่อง ไอ้นี่นะตอนต้นเลย ก็คือแบบเป็นข้อแลกเปลี่ยนเนาะสำหรับระหว่างรอนกับสปีดก็คือสปีดก็ต้องไปเอาแฟ้มฉบับสมบูรณ์เกี่ยวกับคดีเมื่อห้าปีที่แล้วของรอนมาให้ แลกกับการตามหาครอบครัว แต่คือประเด็นคือแฟ้มข้อมูลเนี่ยคือเหตุการณ์มันเกิดที่บลูอะแล้วทำไมสกอตแลนด์ยาร์ดถึงมี แฟ้มคดีนี้ด้วยอะ คือเรื่องราวคือเหตุคดีเหตุการณ์มันเกิดที่บลูเอ้ยมันเกิดที่ญี่ปุ่น หรือว่าการปฏิบัติ อันครั้งนั้นคือ แบบสกอตแลนด์ยาร์ดแบบมาดูงานที่ญี่ปุ่นเหรอ <laughs> คือแบบเออสกอตแลนด์ยาร์ดจะมีแฟ้มคดีนี้ได้ไงวะ มันก็ นะมันก็ แต่เราก็คือเราก็สงสัยว่าแบบเออทางบลูจะรู้ถ้าสมมติแบบ ทาง ที่สกอตแลนด์ยาร์ดจะมีคดีนี้ไงวะมันแบบดูโจ่งแจ้งไว้วะ กับการที่แบบ สกอตแลนด์ยาร์ดมีข้อมูลนี้หรือแบบเป็นแค่ เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นการร่วมมือกันกับบลูสกอตแลนด์ยาร์ดกับบลู เออ คือเราก็แบบสงสัยนะไม่รู้ว่าแบบบลูจะแบบ มีหนอนบ่อนไส้แบบมีคนของกลุ่มบลูแฝงอยู่ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะไม่ก็ได้เพราะถ้าเพราะถ้าในกรณีที่แฟ้มที่อยู่กับบลูมันแบบครบถ้วนฮะก็แสดงว่ามันก็คงไม่มีหนอนบ่อนไส้หรอกแต่ในส่วนของข้อมูลจากฝั่งสกอตแลนด์ยาร์ดมันก็ นั่นแหละมีข้อมูลที่หายไป ก็ต้องมาดูตอนหน้าว่าสรุปแล้วคดีนี้ มัน เป็นยังไงกันแน่ พร้อมกับการจบซีซั่นนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเรื่องเพียงเท่านี้ หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย